ำให้เห็นธรรมกับดูมันทำเนี่ย ทำให้เห็นธรรมเนี่ยเป็นเหตุดูมันทำเนี่ยเป็นผล ลองหัดไปดีๆนะ ว่าทำให้เห็นธรรมเนี่ยเราพยายามเห็นธรรมะมันทำกันน่ะ จนกระทั่งทำไปทำมาจนดูมันทำอ่ะดูมันทำน่ะ สังเกตดูสิแม้แต่เราดูกิจกรรมอะไรต่างๆนะ สิ่งที่มันทำงานหน้าที่ของมันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีบ่อยที่สุดคือตาหูกายแล้วก็เรื่องของจิตใจเนี่ยสองเรื่องเนี่ยมันจะส่งผลต่อกันอยู่เรื่อยๆถ้าใครนะเชี่ยวชาญชำนาญในการดูทั้งสองภาคว่าเห็นอย่างเงี้ยแล้วมันทำอะไรขึ้นมา ได้ยินอย่างเงี้ยเสียงมันทำเข้ามาแล้วแล้วมันทำอะไรขึ้นมาถ้าเราดูกันบ่อยๆนะเราจะเห็นว่าดูมันทำน่ะปรากฏเนี่ยเราสร้างเหตุแบบนี้นะ แล้วสุดท้ายน่ะมันจะเห็นว่า มันจะเป็นผลคือว่าดูมันทำจะเกิดขึ้น จากการฝึกซ้อมในวิถีชีวิตประจำวันนี่แหละ ดังนั้นการฝึกปฏิบัติเนี่ยนะ อย่าหนีเหตุการณ์แต่ว่า ให้เผชิญสถานการณ์เหล่านั้นอย่างที่สถานการณ์เหล่านั้นเป็น จะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้นั่นคือธรรมชาติที่มันทำ ธรรมชาติที่มันทำกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราเห็นอะไรเราได้ยินอะไรเราสัมผัสอะไรเนี่ยมันอดไม่ได้หรอกที่จะมีความคิด ได้ความคิดที่เกิดขึ้นของแต่ละคนนะมันก็แล้วแต่สัญญาหรือร่องนิสัยที่ทั้งแต่ละคนที่จะดูเรื่องเดียวกันแต่ว่าร่องนิสัยแต่ละคนก็จะคิดต่างกันไปแต่สุดท้าย ก็จะเห็นธรรมชาติ ของมันทำเองอ่ะก็จะดับลงแล้วก็ตั้งต้นใหม่ดับลงตั้งต้นใหม่ฉะนั้นทุกเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมาก็เพื่อจะสลายตัวแต่ในเวลากันเขาก็จะสร้างตัวแทนขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อยู่เรื่อยๆ แต่ทั้งหมดที่เขาสร้างตัวแทนขึ้นมาตัวเก่าสร้างขึ้นไปสร้างตัวแทนใหม่ขึ้นมาก็ตามนะเห็นไหมว่ามันมีผู้เห็นเหตุการณ์ ทั้งสองอย่างเนี่ยเราไม่สามารถไปทำลายผู้สร้างได้แต่เราเห็นผู้สร้างได้แล้วเราไม่หลงไปกับผู้สร้างเนี่ยการไม่หลงไปกับผู้สร้างนี่แหละแต่เห็นผู้สร้าง และผู้ทำลายทำงานกัน แต่เราไม่ได้หลงไปในมันทั้งหมด มันจะช่วยทำให้เราน่ะอยู่กับโลกใบนี้ได้อย่างสบายเราไม่ได้ปลีกวิเวกทางกายแต่อาจจะปลีกวิเวกทางใจ เรียกปลีกวิเวกทางใจคือเขาว่าวิเวกหมายความว่าฉันไม่เกี่ยวข้องกับพวกคุณนะทั้งที่พวกคุณก็มีอยู่นั่นแหละนี่เรียกวิเวก วิเวกทางใจ ส่วนวิเวกทางกายก็คือหาสถานที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น อันนี้เป็นวิเวกทางกาย แต่วิเวกทางใจเนี่ยอยู่ท่ามกลางผู้อื่นมากมายแต่จิตใจกลับวิเวกก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปแทรกแซงพฤติกรรมที่เขาทำกันอยู่ ว่าดูมันทำอ่ะไม่ใช่เราทำเนี่ย มันมาจากการทำให้เห็นธรรมทำให้เห็นธรรมก่อน มึงจะสามารถดูมันทำโดยเราไม่ทำได้แต่ต่อไปเราก็ต้องฝึกซ้อมขยันฝึกซ้อมนะขยันฝึกฝนมันจะเข้าใจธรรมะอะไรหรือไม่เข้าใจธรรมะอะไรก็ช่างมันเถอะแต่มันเข้าใจวิธีวางเรื่องเหล่านี้ได้โอเคแล้วล่ะ เราไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกเราอาจจะไม่เข้าใจภาษาศัพท์อะไรต่างๆมากมายในพุทธศาสนาก็ได้แต่เราเข้าใจวิธีการวางนะ วางมันด้วยการดูมันทำ ไม่ใช่เราทำ คำพูดนี้ คือผล แต่การฝึกฝนที่จะฝึกซ้อมในการเห็นบ่อยๆเนี่ยเป็นเหตุ